สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับเช้านี้ก็เข้าไปดู ไปดูความเคลื่อนไหวของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็ต้องบอกได้เลยนะครับอิ่มบุญไปกับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ เช้านี้แม่หน่อยน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อเอก แล้วก็ทีมงานรถตู้ ได้พากันไปทำบุญถวายเพลที่วัดหนองคู วันนี้น้องอุ๋งอิ๋งใส่ชุดสวยงามมากเลยครับ สง่ามากเลยชุดสีม่วงเนาะ ผ้าถุงยาวผูกโบสีขาวเนาะ รองเท้า ส้นสูงสีขาวสวยเนาะสวยแปลกตาเลยอะ ดูเป็นผู้ใหญ่เยอะเลยอะ เด็กวัยสิบเจ็ดปีนะ พอมาใส่ชุดเป็นการเป็นงานแบบนี้โอ้โห สมกับเป็นเจ้านางน้อยเลยแหละมันสง่างามนะน่าดูมากๆเลย วันนี้ก็ต้องอิ่มบุญไปกับ ทีมรถตู้เนาะ พ่อเอกแม่หน่อยน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ทีมงานหลายคนเลยเนาะที่ไปด้วยกันเนาะไปทำบุญถวายเพลเป็นการสร้างสมบารมีเนาะบารมีทาน ในการถวายเพลพระภิกษุสงฆ์ สะสมบุญบารมีไปเรื่อยๆเนาะ โดยปกติทั่วไปที่มักจะเห็นน้องอุ๋งอิ๋งนะเวลาที่น้องเลิกงานแล้วนะไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามนะ ไม่ว่าจะเจอคนเฒ่าคนแก่ นะ นางก็จะให้การช่วยเหลือนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เงินจำนวนมากเนาะแต่มันก็ออกมาจากใจของน้องอะนะน้องใจน้องมีเมตตานะเวลาไปเจอหมาเจอแมวตามเซเว่นนะ น้องก็จะซื้อของให้กินนะ อย่างเมื่อวานเหมือนกันที่น้องอุ๋งอิ๋งไปกับพ่อโจอ่ะสองคนพ่อลูก คู่บุญคู่บารมีอ่ะ ไปร่วมวางศิลาฤกษ์นะสำนักสงฆ์อ่ะเมื่อวานที่นั่งโอ้โหนั่งที่ประลัมพิธีอ่ะ สง่างามนะมันสง่านะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่น้องอุ๋งอิ๋งประพฤติตัวเนาะเป็นคนที่แบบกันเองนะเรียบง่าย นะเรียบง่ายไม่ฟุ้งเฟ้อไม่เย่อหยิ่งจองหองนะ ถึงแม้ว่าน้องนี่จะดังแล้วน้องก็ยังทำตัวเป็นปกติกับเพื่อนร่วมงาน กับบรรดา เอฟ ซี ต่างๆที่ไปหาที่บ้านอ่ะ คนเฒ่าคนแก่ คนเฒ่าคนแก่ที่ไปหาที่บ้านน้องก็จะนอบน้อมนะ กิริยามารยาทของน้องนี่ มันดูแล้ว ทำให้รู้สึกอืมเด็กนี้ รู้จักกาลเทศะนะ เมื่อวานก็เหมือนกันตอนเลิกงาน น้องก็มีความเอื้ออารีต่อเพื่อนร่วมงานนะ นะเมื่อวานนางก็เซอร์ไพรส์กับ พ่อธนดลใช่ไหมคนขับ รถทัวร์ประจำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงใช่ไหม นะเซอร์ไพรส์ด้วยมาลัยเงินก้อนโตเลยนะ <laughs> เนี่ยนางมีความอบอ้อมอารีเผื่อแผ่ใช่ไหม รู้จักเผื่อแผ่เมื่อนางได้มาลัยเยอะนางก็จะเผื่อแผ่คนรอบข้างนะ บรรดาทีมงานต่างๆนะหลายหลายคนเลยอะที่ได้เซอร์ไพรส์จากนางอะ แม้แต่นางเอกหมอลำใช่ไหมปอมแปมนี่ก็เคยได้นะ อืมปอมแปมนี่ก็ได้ ได้มาลัยเซอร์ไพรส์ แม่ติ๋มก็ได้หลายๆคนเลยแหละในทีมงานอ่ะ น้องเป็นคนที่มี อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีแล้วแบ่งปันไง จากน้องไม่เคยมีใช่ไหมน้องยากจน น้องรู้เนี่ย พอน้องมีน้องแบ่งปันนะแบ่งปันคนรอบข้าง อืม ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเงินก้อนเล็กๆแต่มันก็ ฟูที่ใจนะครับทำให้คนรับมีความ ยังไงอะมีความตื้นตันใจอะ เห็นเห็นความที่ว่า น้องเป็นคนที่แบ่งปันไง นะ น้องเป็นคนที่แบ่งปัน ไม่เห็นไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่เงินที่เรียกว่าอะไร มองเห็นข้างในของน้องเลยอะน้องเป็นคนที่แบ่งปันอะพอน้องมีแล้วน้องจะแบ่งปัน อดีตที่ผ่านมาเนี่ยสอนให้น้องรู้คุณค่าของเงินไงน้องเคยจนใช่ไหม น้องรู้ความจนเป็นยังไง ตอนนี้น้องพอจะมีแล้วน้องก็แบ่งปันนะแบ่งปันทีมงานแบ่งปันเพื่อนร่วมข้างไม่ว่าใครๆก็ตามที่อยู่ทีมงานของน้องนี่จะได้รับการแบ่งปันจากน้องเสมอนะ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงล่ะ หลายคนเลย นะทีมงานทุกคนที่ทำ YouTube ก็เหมือนกัน ก็ได้อานิสงส์จากน้องนั่นแหละ นะ ทำ YouTube มีรายได้ขึ้นมาสามารถออกรถใหม่ได้หลายๆคนเลย ล่าสุดก็พ่อกันชัย ใช่ไหมรถตู้แล้วอีกคนหนึ่ง เมื่อวานเนี่ยบ่าวเอกก็อีกคนหนึ่งเห็นไหมเนี่ยอานิสงส์ของน้องอุ๋งอิงเลย เนี่ยถ่ายทำชีวิตของน้องอุ๋งอิงน้องอุ๋งอิงนี่สร้างคุณประโยชน์แก่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมหันเลยนะเยอะแยะเลยนะบรรดาหลายๆ คนนะในทีมงานเนี่ยสามารถมีรายได้เพิ่ม จากการถ่ายทำ น้องอุ๋งอิงนะเสนอนำในทางช่อง YouTube ของตนเอง แล้วก็ยังมีดราม่าเล็กๆนะที่วันก่อนอะ ที่น้องไปร่วมงานศาลเจ้าเจ้าปู่กุดเป่งใช่ไหมที่มีตำรวจมาคุ้มกัน ก็มีดราม่าเล็กๆมันเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับนะเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็มาให้การ มารักษาความปลอดภัยบรรดาศิลปินใช่ไหมมันคือเรียกว่ายังไงอะที่งานเนี่ยเขาจะมีเขาจะมีเจ้าหน้าที่มาประจำใช่ไหมเขาก็ให้ความอำนวยสะดวกแก่ศิลปินใช่ไหม มันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นศิลปินหรือว่าเป็นหมอลำหรือว่าเป็นใครก็ตามที่เป็นบุคคลสำคัญในงานอ่ะทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะรักษาความปลอดภัยคือดูแลให้อ่ะมันเป็นธรรมดา ที่ทางเจ้าภาพเขาจัดมาใช่ไหม น้องเป็นแขกรับเชิญ น้องก็ได้สิ่งนี้ คนที่ดราม่าเรื่องนี้มันก็คนที่ประเภทที่ว่าไม่ไม่ชอบน้องอิจฉาริษยาน้องนั่นแหละมันกับตุ๊กตาลาบูบูนั่นแหละเห็นไหม น้องจริงๆน้องจะซื้อเองก็ได้ไม่มีปัญหา แต่น้องไม่ซื้อ มันเป็นมันมีราคาแพงใช่ไหมน้องไม่ซื้ออ่า ถึงน้องจะซื้อมันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร แต่ว่ามีคนที่ไม่ชอบน้องก็มาดราม่าน้องอืมนะมันธรรมดาเนาะ เหมือนกับหลวงปู่ ที่ได้เตือนไว้นะ คนทุกคนมนุษย์บนโลกไม่มีใครที่ไม่ถูกนินทานั่นแหละเนาะ มันธรรมดา